มาเปฉันขอเสี่ยงก่อนนะเธอหันหลังไป
จ้ะ
อืม
ชอบไปไหนเลือกเอาเลยจ้า
ห้ามหันมานะเธอนะ
โอ้ยบ่หันดอก คือดังแห้งแต่บัดมันคอยสิได้ยินซะบ่
มาเธอ หันมา
หันนี้ท่าแม่ สิเบิ่งแต่ของกันให้เบิ่งของเขาของเจ้าของสิบ่หันสันติ
อย่าเย็นอย่าหันมานะ
ไม่หันหรอกค่ะ ไม่หันหรอก
มา
มา มา
มาค่ะจะได้หาก่อน
ใครจะได้เล่นก่อนตู
ปั๊บ้
มา
ปั๊ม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 เอาตัวนี้ละค่ะ
เล่นซ่อนแอบนะ จ้าจับดีๆจิ้มเลย ถ้าเจอก็ชนะเลยจ้ะ
ค่อยสิเอาอันแรกอ่ะ เอา
มีไหมคะ
บ่มีค่ะ
โบเบ๊
ข่อยก็เสียวอันแรกคือกันข่อยเสียวอันแรกล่อๆเจ้านี่ล่ะ
นะคะขอดูหน่อย โบเบ๊นะ
มันจะซื้อเจ้าเนี่ย อ่าบ่มี
โบเบ๊ ยายแปรจ้ะหายเจอ อยู่ไหนนะ จิ้มเลยจ้ะ
โอ้ย
โบเบ๊
บ่ได้กินอปัตเทเยอปัตตะเทเทจึกอปัตจึกจึก
อันนี้หรอกจ้ะ โบไม่มีค่ะโบโบ
มีไหมคะโอ้โบเลยเหรอ
เลี่ยน
เลย
เจ้าเอาไปใส่
จ้ะ ว้าย สิมาถามจังไหนเนาะฉันสิว่าเสียงติไผสิบอกคนบ่
อันนี้แหละค่ะ
หาโดด
โอ้
โบเบ๊
บ่มีค่ะ
ก็สิหาของเจ้าคือกันล่ะ
มาเรามาหาต่อเลยยายเลี่ยน ฮึบไม่มีจ้ะ
โบเบโบเบ
ยายแปรหาจ้ะ
ปัง
โอ๊
โอ้ผม
เอากลางๆนี่ล่ะค่ะ
ใจเย็น
โอ้ โบเบโบเบ
เลี่ยนเลี่ยนจะบอกคอยมาจะเอาไว้ใส่
เอาไปหันละ
เอาไว้หันละเอานี่ค่ะ
อืม
เก่งก็หาให้เจอสิจ๊ะ
อืม หายเจอถ้าเก่งอ่ะ
โอ้ย
โบเบ๊
เราเอาไว้ใส่วะ มึงสีหน้าเรากัน
เอานี่หรอกค่ะ
โบเบ๊
โบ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 
ขอสายตาเธอหน่อยเอาไว้ตรงไหนกระพริบตาสิยักคิ้ว อันนี้แหละค่ะ
จ้ะ
ขอให้เป็นของท่องเรียนได้แม่ โอ้
โบเบ๊
เอานี่ล่ะค่ะ
จ้ะ
ขอให้เป็นของแปรนะแม่ โบเบ
ยังไม่เจออีกอยู่ไหนหายเจอนะคะอยู่ไหนนะ
สายตาส่งซิกสิ นั่งเอาไว้ใส่วะอันนี้แหละค่ะ
จ้ะ
โอ้ยเอาไว้ใส่นัว
คือว่าได้ยินอยู่ของหัน
ได้ยินอยู่
เอาละรอนี่ดอกห้าเจ้าเสียงไว้รอนี่
โอ้ โอ้ลอยขึ้นมาอยู่
ฮะ
ลูกโป่งแต่ ลูกโป่งค่ะ กรรมการก็ได้
อันนี้แหละค่ะ
ค่ะ นั่นยัง
ฮ่า
เอาคือเฮ็ดจังซั่น
รู้นะ
โอ้นึกว่ามันสิมี
เอานี่ดอกคัน
ทั้งเรียน
เย็นใจเย็นค่ะ
ทั้งเรียนทั้งเรียนเอาไว้ใส่วะ เรียน
ขันข่อยไปหาหมอหมอเสียเข็มจังสิข่อยว่าเสียก็อย่า
หมอหมอหมอเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ
<laughs> จอเลยจอเลย
อันนี้ค่ะ
ค่ะ
จอสีแท่งอย่างเดียวเด้อค่ะ
ขอให้มีนะขอให้มีนะทองเรียนนะ โอ้ยเอาไว้ใส่วะ
โบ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  เอาไกลๆก่อนนะเอาไกลๆก่อนนะหาเถียอยู่ไกลเล็กๆอ้าวบ่มีซ้ำ
เฮ้ย
โบเบโบเบ
ธรรมดาข่อยถ้าแท่งข่อยแนมสายตาท่องเรียนนี่ข่อยสิหูได้ว่าเราไว้ใส่
โบเบ
ตัวนี้ค่ะเพราะว่าแกลงลงตรงนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย หลอกกันดอก
ยายเลี่ยนดูสายตายายแปรสิจ๊ะ
ใส่เธอ บอกดู อยู่ใส่เธอ เธอก็เรียกสูงแท้ ถ้าเรียกสูงไปนี่ฉัน ฉันก็จะเอารอนี่แล้วเธอเรียกลงซื้อนี่ป่ะเธอ
หายเจอเลยค่ะยายเลี่ยนมา
มีโอ้โบเบโบเบ
หายเจอค่ะยายแปรเหลือไม่เยอะ
ใส่วะแปลเสียงไม่ใส่วะ
อึ๊บ ได้บ่เนาะ
โอ้ยตำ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 
เออ ไม่ได้ว่ะ อ้าเสียงดีปะนี่ยังไปได้อยู่
เจ้าอยากหูบ่ว่าของข่อยอยู่ไส
อยู่ใส่ โอ้อยู่ใกล้ๆข่อยข่อยก็บ่ฮู้แหละเนาะกันสั้นข่อยจิ้มแล้ว
ตอนกรรมการยังตกใจเลย
อย่า
เอ
นึกว่าอันเดียวกัน
แม่
อกันฮู้จักไปสิบ่จิ้มอืม
โอ้สมชื่อว่าใจตรงกันใครอยู่บอกผัวผู้เดียวกัน
อ้าวอย่าเว้าจังสั้นค่ะ
ผัวแพ้แต่เป็นผู้บ่าวเรียนเอ๊ะ
เรียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 คิดวันที่เดี๋ยว
เพื่อนกินเพื่อนกัน
มายายแปรครั้งที่หนึ่ง
อ่า ไป
เว้ยมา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 ไม่มาเลยนะนะมาลูกมามาลูกมาลงค่ะ
ได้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 ให้ยี่สิบบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเห็นรางวัลข่อย
เป็นอย่างคะ
เป็นอย่างคะ
ถอยกลับขึ้นมาก่อน
ผอทำอะไรอ่ะ
พัน แบ่งพันข่อยเยอะใส่
โอ้ยผอไม่ใส่แบงค์พันนี่
โอเคทำให้ใหม่แล้วนะ
ค่ะ
มาเลยจ้า
อย่าเป็นบ่เบิ่งเสียเปรียบไปปอนตำดำดำมามามา
เอาเยอะพัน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 มามามาพันมาพันพันมา
มามาลงพันให้หน่อยแบงค์พันมาแล้วแบงค์พันโอ้
พันพันพันมา
ยแบงค์พันมาแล้วก็ยังมาลงยี่สิบ
ยี่สิบคือเก่าอยู่
โอ้ยสิได้หมุนอีกเรื่องเธอฉันนี่รอบเดียวค่ะ
เอาเลียน
จอดเลยจอดจังเดียวที่จอดที่มันบ่นอ
หัวแปรอีกแล้วเด้บัน
บัวแปรบัวแปร
มามา
ว้ายได้อีหลี มามาละมาตึงตึงมันมาละตึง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 
มามามาตึงตึง มายายแปรครั้งสุดท้ายเอาให้ได้ค่ะ
ตึง
นี
ได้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 
่ มันเป็นจังไหนหนอ
ใบพันต่อมา ใบพันต้องเข่าใบพันต้องเข่า